สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับ วันนี้ประเด็นที่ผมจะนำเสนอเนี่ย เป็นเรื่องราวของหลักหมุดคณะราษฎร ที่นำโดยพันเอกพระยาพหลพลพยุหเสนา นะครับเป็นหัวหน้าฝ่ายทหาร แล้วก็ศาสตราจารย์ดร.ปรีดีพนมยงค์เป็นฝ่ายประชาชน ที่เข้ายึดอำนาจ นะครับหลอก นะครับนักเรียนนายร้อย มารายงานตัวมาซ้อมรบ ที่พระนคร เมื่อ 24 มิถุนายน 2475 ยามย่ำรุ่ง แต่ยามนั้นก็มีการจับกุม ผู้ที่เกี่ยวข้องเป็นตัวประกัน นะครับแล้วก็กดดัน ให้รัชกาลที่ 7 เนี่ย ส่ง มอบอำนาจให้กับคณะราษฎร ในสมัยนั้น รัชกาลที่ 7 เนี่ย ต้องบอกว่าเรียนว่าท่านทรงมีพระปรีชา ท่านแก้ไขปัญหาไม่ให้เกิดความรุนแรงทั้งที่ท่านมีกำลังพร้อม ที่จะเข้าต่อสู้ และนักเรียนโรงเรียนนายร้อยสมัยนั้นที่ถูกหลอกมาเนี่ย ก็มารู้ในภายหลังว่าถูกหลอก นะครับก็พร้อมจะต่อสู้ทุกเวลาแต่ท่านไม่ต้องการให้เกิดความรุนแรงครับ ก็จึงเป็นที่มาของการเปลี่ยนแปลงการปกครอง 24 มิถุนายน 2475 ยามย่ำรุ่งโดยมี นักเรียนฝรั่งเศสเป็นพลเรือน มีฝ่ายทหารก็เป็นนักเรียนฝรั่งเศสเหมือนกันนะ ที่ไปเรียนรู้การเปลี่ยนแปลงการปกครอง หรือแผนคูเดต้า หรือการปฏิวัติ นะครับเกิดขึ้น หลักที่เปลี่ยนแปลงจากเดิมคือ 1 มีการจับตัวประกันวางกำลัง 99 นายมีจุดต่างๆรึดๆตามสูตรการยึดอำนาจนะครับ ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ถูกเรียกว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนั้นว่าคือการปฏิวัติ ส่วนหลังๆที่ผ่านมาเขาเรียกว่าการรัฐประหารคือเปลี่ยนแปลงเฉพาะฝ่ายบริหารมีครั้งเดียวประเทศไทยมีการปฏิวัติเพียงครั้งเดียว 24 มิถุนายน 2475 ยามย่ำรุ่ง นี่คือการปฏิวัติ นะครับ แล้วก็ต่อมาเนี่ยนะครับมีการยึด ทรัพย์สินทรัพย์สมบัติพระบรมมหาราชวังวังหลายวังถูกยึด กลายเป็นสำนักงานตำรวจแห่งชาติกลายเป็นกระทรวงศึกษาธิการ ตราบจนถึงปัจจุบัน นะครับสิ่งที่คณะราษฎรทำไว้ นะครับนอกจากยึดสิ่งเหล่านั้นแล้วคณะราษฎรก็ยึดอำนาจกันไปมา แต่ถูกเรียกติดปากว่าเป็นการปฏิวัติแต่จริงๆแล้วคือการรัฐประหารคือยึดอำนาจเฉพาะฝ่ายปกครอง นะครับไม่ได้เปลี่ยนการปกครอง นะครับ ก็ยึดกันไปยึดกันมายึดกันมายึดกันไป นะครับก็แย่งชิงอำนาจกันไปแย่งชิงอำนาจกันมานะครับจนลามปามไปถึงการลอบสังหารหลายต่อหลายครั้ง คณะราษฎรเขียนหนังสือเขียนจดหมาย นะครับในทีมคณะรัฐประหารพูดเหมือนกันก่อนตาย ว่าไม่คิดเลยว่าไม่ควรจะยึดอำนาจเลยเพราะสุดท้ายอำนาจมันไม่นิ่ง ไม่สามารถควบคุมอำนาจได้ พอไม่สามารถควบคุมอำนาจได้จึงมีการยึดอำนาจกันไปมาให้แต่ละฝ่ายลุกขึ้นโตขึ้นโตขึ้นอีกฝ่ายก็ลุกทับกันไปทับกันมา การรัฐประหารเกิดขึ้นในประเทศไทยจึงเกิดขึ้นนับ10ครั้งนะ นับ10ครั้ง อันนี้คือประวัติคร่าวๆซึ่งผมเคยเล่าให้ท่านผู้ชมไปหลายคลิปแล้ว ทีนี้ประเด็นไอ้หลักหมุดที่มันหายไปไอ้หลักหมุดนี่คืออะไร หลัก คณะราษฎรเนี่ยทำตามหลักทฤษฎีของฝรั่งเศส เขาเป็นกลยุทธ์การต่อสู้หรือกลยุทธ์การปฏิวัติหรือแผนที่เรียกว่าคูเดต้า ทุกประการ 1. วางกลยุทธ์ 2. สร้างการก่อตัว 3. ออกปฏิบัติการสร้างวาทกรรมและสัญลักษณ์ หลักหมุด สิ่งสัญลักษณ์ ที่คณะราษฎรทำไว้ เขาวางไว้5หลัก นะครับในเชิงสัญลักษณ์นะครับ วาทกรรมเขาเรียก การยึดอำนาจครั้งนั้นนะครับการปฏิวัติครั้งนั้นการปฏิวัติสยาม หรืออภิวัตประเทศไทย ท่านผู้ชมจำวาทกรรมนี้ไว้นะเขาวางวาทกรรมนี้ไว้ ปฏิวัติสยามหรือการอภิวัตประเทศไทย นะครับ5สิ่งในเชิงสัญลักษณ์ที่คณะราษฎรทำไว้ทิ้งไว้ตราบอดีตจนถึงปัจจุบันนะครับ ล่มสลายไปแล้วหนึ่ง ท่านผู้ชมสังเกตให้ดีสิ่งเหล่านี้ นะครับจะเกิดขึ้นทุกครั้ง เอาล่ะผมยกตัวอย่างอ้างอิงให้ทราบ สิ่งคณะราษฎรทำไว้คือหลักหมุด ที่มีการทำพิธี นะครับในปี 2570 2580 2475 2480 ใช่ 80 ปี นะครับก็มีการทำพิธีแล้วก็สะกด ไว้ที่พระรูปทรงม้าเรียกว่าหลักหมุดคณะราษฎร นะครับสังเกตดูให้ดีการชุมนุมของกลุ่มเสื้อแดงทุกครั้ง ที่เรียกร้องว่าจะสืบสานปณิธานความเป็นประชาธิปไตย ของคณะราษฎรที่มาจากเดโมเครซีที่เขาพูดเนี่ยก็จะไปทำพิธีบริเวณนี้ และบอกจะสื่อสารอุดมการณ์ของคณะราษฎรคือการเปลี่ยนแปลงการปกครองยึดอำนาจจากสถาบันพระมหากษัตริย์นี่คือหลัก เขาทิ้งหลักหมุดไว้เห็นไหม คณะราษฎรทำแผนของตามแผนของ ไม่พูดแล้วของทุกประการ เขาวางหลักหมุดไว้ เขาทำสัญลักษณ์อะไรอีก เขาทำสัญลักษณ์ที่สำคัญเวลาเกิดการชุมนุมทุกครั้งตรงเนี้ยจะเป็นที่ชุมนุมของประชาชนคนจะออกมาเรียกร้องมากที่สุดท่านผู้ชมคิดว่าที่ไหน อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย คณะราษฎรทำไว้ อนุสาวรีย์ใหญ่เลยกลางถนนมันก็เล็กลงเล็กลงเรื่อยๆนั่นคือสัญลักษณ์ ทางการเมือง ตามหลัก แผนคูเดต้าของมิสเตอร์ ก็ทำไว้ทุกประการ เวลาเกิดการชุมนุมทุกครั้ง ของกลุ่มเสื้อแดงก็จะไปชุมนุมอนุสาวรีย์ เพื่อเรียกร้องให้มีการเปลี่ยนแปลงการปกครองอำนาจของปวงชนชาวไทยต้องเป็นของประชาชน แต่รัชกาลที่7เนี่ย ท่านมีพระปรมาภิไธยไว้อำนาจปวงชนเป็นของปวงชนชาวไทย ท่านไม่มอบอำนาจนี้ให้กับบุคคลใดคณะใดคณะหนึ่ง นะครับนั่นคือไม่มอบให้คณะราษฎร ตรงชัดเจนต่อมาท่านก็สละราชสมบัติ จนเป็นที่มาของรัชกาลที่8มีการล้อมปปชนแล้วก็จนกระทั่งสุดท้ายก็เกิดรัชกาลที่9ต้นเหตุทั้งหมดมาจากคณะราษฎร การยึดอำนาจตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน หลักของปัญหามาจากคณะราษฎร ที่เอาหลักคิดการปกครองรูปแบบการปกครองของฝรั่งเศสมาปกครองในประเทศไทย นะครับเอาหลักของฝรั่ง ผมทอง กินขนมปังเป็นอาหารหลัก มาให้กับคนไทยซึ่งขัดหลักประเพณีพฤติกรรมสีผิวชาติพันธุ์และศาสนา ก็เลยส่งผลทำให้มีการแย่งชิงอำนาจกันไปมาไปมาคณะราษฎรก็แย่งกันไปมาไปมา ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ฮะคนไทยจึงขัดแย้งกันเพราะคำว่า democracy หรือประชาธิปไตย ท่านผู้ชมสังเกตไหมหลักมันมาอย่างเดิม เพราะเขาทิ้งสัญลักษณ์ไว้เขาชาญฉลาดนะในการทิ้งสัญลักษณ์ไว้1หลักหมุด2อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย3อนุสาวรีย์ปราบกบฏ บางคนงงว่าอนุสาวรีย์ปราบกบฏมีไหนอะ เสื้อแดงไปชุมนุมก็จะไปชุมนุมอนุสาวรีย์ปราบกบฏ อนุสาวรีย์ปราบกบฏคืออะไรตอนนี้ไม่เหลือแล้วนะเหลือแต่ตอแล้ว เป็น เขาเรียกว่าสะพานลอยไปแล้ว สมัยก่อนคณะราษฎรทำไว้เพราะพันเอกพระยาพหลพลพยุหเสนา ขออภัยฮะ ทางฝ่ายเจ้าตอนนั้น พระองค์เจ้าบวรเดชใช่พระองค์เจ้าบวรเดช เอากำลังจากนอกพระนคร เข้ามาสู้รบกับคณะราษฎร นะครับ ตอนนั้น ก็มาตั้งแต่สถานีรถไฟแล้วก็มารบกันที่ทุ่งบางเขนมีประชาชนซึ่งเข้าร่วม กับพระองค์เจ้าบวรเดช นะครับ พ่ายแพ้ เขาก็เลยสร้างอนุสาวรีย์ขึ้นมา เป็นอนุสาวรีย์ปราบกบฏ เนี่ยท่านผู้ชมควรจะรู้นะฮะเนี่ย คือฝ่ายเจ้าแพ้ตอนนั้นสมัยนั้นยุคนั้น ก็เป็นอนุสาวรีย์ปราบกบฏขึ้นมาและเขาในสมัยยุคจอมพลป.พิบูลสงครามยังเปลี่ยนอะไรอีกเปลี่ยนเพลงชาติ เปลี่ยนเพลงชาติ เพลงชาติไทยถูกเปลี่ยน นะครับก็เป็นคณะราษฎรเหมือนกัน นะเป็นนอมินีของปรีดีเหมือนกัน คือจอมพลป.พิบูลสงคราม นะครับ เนี่ยคือสัญลักษณ์ที่เขาทิ้งไว้ ไอ้เขาทิ้งไว้ตอนนั้นมันเกิดอะไรขึ้น หนึ่ง เวลาชุมนุมทุกครั้งไอ้กลุ่มคนเสื้อแดงเนี่ยก็จะไปเรียกร้องประชาธิปไตยไปชุมนุมหลอกคนไปเนี่ยเราจะเรียกร้องประชาธิปไตยเราจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ เราจะต้องเหมือนปรีดีเราจะต้องเหมือนจิตรภูมิศักดิ์แน่ จะยกตัวละครที่ตายไปแล้วเนี่ยมาเป็นเครื่องมือในการต่อสู้ทุกครั้งไป นะครับสังเกตว่าหลักหมุดนี้หายปุ๊บในเชิงอันนี้ในเชิงประวัติศาสตร์และในเชิงกลยุทธ์นะครับ ในเชิงปรากฏการณ์ พอหลักหมุดหายปุ๊บคนที่เดือดร้อนเนี่ยมันจะมีสองคนสองกลุ่ม คือหนึ่งกลุ่มขบวนการล้มเจ้าเดือดร้อนเดือดร้อนเพราะอะไรเป็นสัญลักษณ์ของพวกเขาไง สอง คนที่เดือดร้อนก็คืออีแอบ ที่หลบซ่อนบอกโอ้ฉันเป็นเสื้อเหลืองจงรักภักดีก็เดือดร้อนนะ คนเหล่านี้เดือดร้อนอ้างอะไรเป็นหลักประวัติศาสตร์เป็นการลบเลือนประวัติศาสตร์ประวัติศาสตร์อยู่ในหนังสือฮะ ประวัติศาสตร์อยู่ในหนังสือ และหลักหมุดเหล่านี้สิ่งเหล่านี้5อย่างเนี่ยทำในยุคไหนในยุคของคณะราษฎรนะฮะ และปัจจุบันมันยุคคณะราษฎรหรือเปล่า ไม่ใช่ไหมเหรอ และในยุคใหม่ยุคคสช.เนี่ย มันมีอะไรที่เป็นปรากฏการณ์ให้เห็นว่านี่มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงจะเกิดการเปลี่ยนรูปมีเห็นไหม ไม่เห็นไง ก็เริ่มมาเห็นจากหลักหมุดเนี่ย คือจุดกระบวนการให้เห็นว่านี่คือกระบวนการในการเปลี่ยนแปลง revolution การปฏิรูป ที่มีความหมายเดียวกับคำว่าปฏิวัติคือปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขตามหลักพจนานุกรมทุกประการ และยังมีอีก4ส่วนที่ต้องทำเพราะว่าอนุสาวรีย์ปราบกบฏถูกดำเนินการไปแล้ว นะครับอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยต่อไปถ้าเกิดการปฏิรูปประเทศเสร็จ นะครับรัฐบาลโดยพลเอกประยุทธ์ต้องตัดสินใจ ว่าเมื่อเข้าสู่กระบวนการปฏิรูปและอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเนี่ยจะเป็นสัญลักษณ์ของคณะราษฎรต่อไปหรือไม่หรือ ควรจะทำเป็นสัญลักษณ์ของการปฏิรูปอันนี้ก็จะเกิดขึ้นในอนาคตอันนี้เป็นการตัดสินใจของรัฐบาลเราผู้ชมชมต่อไป นะครับ ทำไมคณะราษฎรจึงต้องวางหลักเหล่านี้ไว้ เพราะหลักเหล่านี้เนี่ยตามยุทธศาสตร์ทางการเมืองในการยึดอำนาจหรือแผนกูเดต้าเนี่ย มันจะทำให้คนรุ่นหลังๆจดจำสิ่งเหล่านี้และพยายามเอาสิ่งเหล่านี้เป็นข้ออ้างเขาจะใช้มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง เป็นเครื่องมือกล่อมเกลาจิตใจให้สร้างความเชื่อ สร้างความเชื่อ ว่าคุณต้องให้ความสำคัญเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นหลักหมุดไม่ว่าจะเป็นอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยไม่ว่าจะเป็นอนุสาวรีย์ปราบกบฏไม่ว่าจะเป็นเพลงชาติ คุณต้องให้ความสำคัญเหล่านี้และทุกครั้ง พอเกิดเหตุการณ์ลักษณะเช่นนี้ นะครับ เขาก็จะใช้เกิดการชุมนุมต่อสู้ต่อต้านรัฐบาลขึ้นมาเขาก็จะเอาเครื่องมือเหล่านี้เป็นสัญลักษณ์ทางการเมืองในการต่อสู้ เครื่องมือเหล่านี้สำคัญขนาดไหนบางคนทำสำคัญขนาดไหนมันทำอะไรได้บ้าง เครื่องมือเหล่านี้ในเชิงกลยุทธ์ทางการเมืองสามารถที่จะกล่อมเกลาทางจิตใจของประชาชนตลอดระยะเวลา10 ปีที่ผ่านมาท่านผู้ชมสังเกตไหม มันกลายเป็นการชุมนุม มันกลายเป็นสงครามกลางเมือง ในปี 2552 การจลาจลกลางกรุงเทพมหานครในช่วงเมษายน การชุมนุมเกิดขึ้นในปี 2503 และเผากรุงเทพมหานครในปี 2503 และเกิดสงครามกลางเมืองจับอาวุธฆ่ากัน การชุมนุมของกลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยซึ่งต่อต้านไอ้หลักหมุดเหล่านี้ ไม่ใช่เหรอ คนหนึ่งเห็นด้วยคนหนึ่งไม่เห็นด้วยเห็นด้วยไม่เห็นด้วยก็สุดท้ายก็เกิดสงครามกลางเมืองขึ้นมา สิ่งนี้ถ้าทิ้งไว้มันก็จะเป็นชนวนในการลุกฮือขึ้นมาเรื่อยๆเขาวางหลักไว้ถูกอดีตเขาวางไว้แม่นนะไม่ใช่ไม่แม่นนะเขาวางแม่นนะไม่ใช่ธรรมดานะผมพูดหลายต่อหลายครั้งอย่าพูดถึงคณะราษฎรหลายต่อหลายครั้ง คนไม่ศึกษาไม่เข้าใจอย่างถ่องแท้ซึ่งไม่ไปศึกษา บทเรียนในอดีตของทุกฝ่ายไม่ว่าจะเป็นฝ่ายคอมมิวนิสต์ซึ่งเข้าร่วมซึ่งคณะราษฎรนิยมชมชอบในฝั่งประชาธิปไตยฝั่งคอมมิวนิสต์ ฝั่งเจ้า ฝั่งผู้ที่เสียชีวิตไปแล้วนะครับฝั่งที่เป็นหนังสือคือถ้าผมไปศึกษาทั้งหมดเนี่ย จึงได้บทสรุปจนตกผลึกมาเล่าให้ท่านผู้ชมฟัง ชม จึงรู้ว่าอ๋อเกี่ยวข้องกับการลอบสังหารอ๋อเกี่ยวข้องกับการรัฐประหารแต่ละครั้งเกิดขึ้นมาไอ้พวกนี้บอกว่าต่อต้านรัฐประหารต่อต้านไม่ใช่ พวกเขาทำกันเอง เพื่อแย่งชิงอำนาจกันเองหลังจากยึดอำนาจจากรัชกาลที่7มาแล้วต่างหาก นะครับ สิ่งเหล่านี้เนี่ย ถ้ารัชกาลที่7นะ ท่านไม่มีเมตตานะการยึดอำนาจ ไม่ประสบความสำเร็จ แต่ท่านไม่อยากให้เกิดความรุนแรง นะครับ ความสำเร็จครั้งนั้น การยึดอำนาจครั้งนั้นจึงประสบความสำเร็จเฮ้ยผมรู้ได้ไงไปอ้างอิงได้ไหมรศ130มีการก่อเหตุพยายามกระทำในการในพฤติกรรมเดียวกัน นะแต่จับได้ได้ทันซะก่อนประหาร ยกเข่งเลย เหตุการณ์เดียวกัน และเหตุการณ์ลักษณะเช่นนี้เกิดขึ้นหลังไหนหลังเกิดสงครามโลกนะ เพราะประเทศ ตอนนั้นในสมัยนั้นเนี่ย1 ใน 3ของโลก กลายเป็นคอมมิวนิสต์ ประเทศไทยเนี่ยรอบๆประเทศไทยท่านผู้ชมสังเกตให้ดี พม่า เป็นเผด็จการตอนนี้เข้าสู่ประชาธิปไตยตอนสมัยนั้นก็เป็นเผด็จการ ทหารยึดอำนาจ เขมรตอนนั้นก็มีปัญหากับเขมรแดง เวียดนามสงครามเวียดนาม คอมมิวนิสต์ ประเทศแล้วก็มาเลเซียมาเลเซียก็ยังคงมีพระมหากษัตริย์อยู่แต่เป็นสัมพันธรัฐ รัฐย่อยๆซึ่งเปลี่ยนหมุนเวียนกันไป นะครับรอบๆประเทศไทยลาวคอมมิวนิสต์ ประเทศไทยเนี่ยอยู่วางกลางรอดมาได้นี่สุดยอด นักยุทธศาสตร์ ของชาติตั้งแต่อดีต นะครับได้สืบสานปณิธาน ช่วยเหลือสนับสนุนประเทศนักปราชญ์เหล่านั้น สืบสานกันจากอดีตยาวจนถึงปัจจุบันครับ ส่งต่อจากคนจากรุ่นสู่รุ่นรุ่นสู่รุ่นรุ่นสู่รุ่น เพื่อให้ประชาชนคนไทย ได้อยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุข จนถึงปัจจุบัน เพราะพระบารมีของรัชกาลที่8รัชกาลที่9ไล่มาแต่รัชกาลที่1ทำให้พวกเราอยู่เย็นเป็นสุข แต่ เพราะในยุคนั้นฝรั่งเศสให้การสนับสนุนครับทั้งอาวุธยุทโธปกรณ์กำลังทหารเรือ นะครับ แล้วก็เส้นทางการหลบหนีคณะราษฎรวางแผนการเส้นทางการหลบหนีไว้หมด ถ้าหากทำแผนแล้วไม่สำเร็จไม่สามารถจับกุม บุคคลชั้นสูงได้ทั้งหมด ก็วางแผนหลบหนีไว้หมดแล้วครับ หลักบุตรที่หายไปเนี่ย คนที่รักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ทุกคนยินดีปรีดา เพราะมันเป็นสัญลักษณ์ทางการเมืองที่จะก้าวสู่ต่อสู่สงครามกลางเมืองอีกครั้ง อีกครั้งและอีกครั้ง นะครับการหายไปสำหรับคนธรรมดาคนรักชาติ โดยส่วนใหญ่ถึงบอกว่าดีไงคนที่เข้าใจว่าดีแล้วแต่คนไม่รู้นี่เป็นการลบเลือนประวัติศาสตร์ สร้างวาทกรรมขึ้นมาเห็นไหม สร้างวาทกรรมขึ้นมาประวัติศาสตร์ก็คือประวัติศาสตร์ไม่ต้องลบไม่มีใครลบทุกคนก็รู้ว่าคณะราษฎรทำอะไร นะครับ ไม่ต้องมีสัญลักษณ์เหล่านี้เป็นเครื่องมือต่างหาก ในการทำสงครามกลางเมืองปลุกระดมปลุกเร้าทางจิตใจต่างหากตามหลักทฤษฎีกัมจี้โกหกซ้ำๆว่าคณะราษฎรชนะต้องลุกขึ้นมาอีกให้เป็นคณะราษฎรมีอิทธิพลขึ้นมาอีก ปลูกจิตสำนึกเหล่านี้ให้กับประชาชน บางคนถามเอ้ยอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยเคยไปไหมเคยผ่านๆนะเอ้ากปปส.ก็ไปชุมนุมนี่อันนี้ผมเคยเล่าไว้แล้ว ว่าทำไมกปปส.ต้องวางอย่างนี้อย่างนี้นะ ถามกำนันตอนนั้นกำนันยังไม่รู้ว่าทำไมต้องไปอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย <laughs> มันมีหลัก อะ หลักมันมีหลักว่ามันลึกวาทกรรมสัญลักษณ์อันนี้มันลึกไปอีกชั้นหนึ่งอันนี้มันคงยังไม่ต้องเปิดเผย แต่ที่ไปมันมีเหตุในการจะไป นะครับถึงเป็นที่มาของมวลมหาประชาชนคำว่ามวลมหาประชาชนเนี่ย มันมาจากไหนเสื้อแดงฮะ แต่สุดท้ายฝั่งกำนัน เอามาใช้นะฮะ กลยุทธ์ย้อนรอยกลยุทธ์ย้อนรอยกลยุทธ์ย้อนรอยกลยุทธ์ เอาไปดูคลิปหลังๆเมื่อก่อนเนี่ยผมทำไว้หมดแล้วกบสมาจากไหนชัยชนะของกบสความพ่ายแพ้ความชนะผมอธิบายหมดแล้วท่านผู้ชมไป ศึกษาดู นะครับไปดูคลิปเก่าๆจะรู้ว่าอ๋อที่มาที่ไปมันเป็นอย่างนี้นี่เองมันลึกซึ้งอย่างนี้นี่เอง หลักหมุดที่หายไปเนี่ยนะครับแล้วมีหลักหมุดใหม่มาแทนเนี่ยบางคนว่าเฮ้ยน่าจะเอาออกไปเลยไม่ต้องมีนะครับ สำหรับผมผมว่ามันดีแล้ว มันสะท้อนให้เห็นถึงการปฏิรูปหรือ revolution ที่เกิดขึ้นในยุคคสช.ต่างหาก นะครับ ในเชิงบริบทล่ะ ในเชิง ทางสังคมล่ะในเชิงการบริหารล่ะ รัฐบาลควรจะทำยังไงในสิ่งเหล่านี้รัฐบาลไม่ได้เป็นคนทำอ่ะ เราจะมีคนกลุ่มหนึ่งไปเรียกร้องไม่ต้องมีการตรวจสอบรัฐบาลที่ต้องมีการค้นหา ข้อดีอย่างหนึ่งคนไทยได้เห็นใครที่เป็นอีแอบใครที่เป็นขบวนการล้มเจ้าที่ยังคงอยู่ในประเทศไทยและควรจะดำเนินการอย่างไรต่อไปต่างหาก คนไทยได้เห็น สังคมได้เห็น นะพอขอเหล่านั้นถูกดำเนินการก็จะรู้อ๋อในเรามีเขาอ๋อในเขาก็มีเรา มีหน้าล่ะทำไมทำงานอยู่ก็คนเหล่านี้ก็ออกมาขวางตลอดเวลาถามว่าเป็นกลุ่ม ฝั่ง ที่ให้การสนับสนุน สถาบันในแท้เอ๊ะทำไมมาขวางอ๋อเป็นว่าในเรามีเขาในเขามีเรา ความลึกซึ้งทางการเมืองมันมีหลายระดับ นะครับเรื่องหลักหมุดเนี่ย มันยังไม่เสร็จหรอกมันยังไม่จบหรอก สัญลักษณ์ใหม่ที่เกิดขึ้นสยามยังคงอยู่ยั้งยืนยงผมเรียนท่านผู้ชมสรุปก็คือในหลักหมุดที่เกิดขึ้น บางคนส่งข้อความมาถามว่านี่ไงจำได้แล้ว ผมเคยพูดไว้เรื่องของหลักหมุดตอนนี้หลักหมุดมันหายไปแล้วมีคนถามผมแต่แรกตอนนั้นตอนที่ผมพูดหลักหมุดใหม่ๆมีคนถามว่าแล้วทำไมไม่มีใครไปออกสักทีนะผมว่าเมื่อถึงเวลา มันก็จะถูกการเปลี่ยนแปลงโดยอัตโนมัติตามเวลาของมันไม่ต้องมีใครไปทำอ่ะเดี๋ยวมันก็ไปเอง เดี๋ยวมันก็ไปเอง เพราะอะไรจังหวะการเมืองมันมีเวลาของมันครับ นะและสุดท้ายมันก็ดำเนินการโดยภาคประชาชน แล้วสมมติว่าทำดำเนินการรัฐบาลแล้วยังไงอ่ะสมมุตินะ สมมุติว่าเป็นรัฐบาลทำแล้วไงอ่ะ ถ้าเป็นผมทำผมเป็นรัฐบาลผมบอกใช่ผมทำทำไมเหรอ อ่ะทำไมอ่ะเขาบอกไม่ได้มันต้องเป็นบริษัท ยุคที่ไปติดตั้งเนี่ย ที่เขาติดตั้งเนี่ยยุคใครยุคคณะราษฎรอันนี้ยุคนี้ยุคผม ยุคผมผมตั้ง ทำไมอ่ะ ก็ผมยุค ปฏิรูปประเทศอ่ะ ผมจะสร้างสัญลักษณ์อะไรก็ได้มันเป็นเครื่องมือ ทางการเมือง ที่ให้ประเทศยึดหลักอะไร มั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนเข้าสู่สันติสุข ไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่เหรอ คือเราก็มายึดหลักของเราไงมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนและความสันติสุข รัฐบาลก็พูดทุกวัน สิ่งเหล่านี้ มันเป็นสัญลักษณ์ครับ เป็นสัญลักษณ์ของการเปลี่ยนแปลง และสัญลักษณ์เหล่านี้จะเป็นประวัติศาสตร์ ของอะไรของไทยและของโลก และจะถูกจารึกไว้ว่า ในยุคหนึ่ง ในรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์ ที่มีพลเอกประวิตรพลเอกอนุพงศ์ พลเอกอุดมเดช แล้วก็มีนายทหารอีกจำนวนมากเนี่ย ในยุคนั้นสัญลักษณ์ที่เกิดการเปลี่ยนแปลงเนี่ยคือหลักหมุดที่ถูกเปลี่ยนแปลงไป ประวัติศาสตร์จะจารึกไว้ บอกว่ามันหายไปแต่ทราบไหมตรงข้ามกันท่านกำลังสร้างประวัติศาสตร์ใหม่ สิ่งที่เรากำลังพูดนี่คือประวัติศาสตร์ใหม่ ใครจะมาต่อต้านใครจะมาเอาคืนใครจะมาลื้ออะไรแล้วแต่เนี่ย มันจะคือประวัติศาสตร์ใหม่หน้าใหม่ ที่คนรุ่นหลังจะต้องศึกษาว่าไอ้คนที่ผ่านมาระยะเวลา10 ปีที่ผ่านมาทำความดีและไม่ดีอย่างไร ทำไมคนรุ่นนี้ต้องเปลี่ยน ตอนนั้นผมอายุแน่นอนนะมาพูดถึงตรงนี้ ผมก็คงอายุมากแล้วอีก30 ปีข้างหน้า ผมก็คงอายุ80แล้ว หุ้นส่วนและท่านผู้ชมตอนนี้บางคนอาจจะมีชีวิตอยู่ บางคนอาจจะเสียชีวิตไปแล้ว ผมอาจจะเสียชีวิตไปแล้วในตอนนั้น แต่ประวัติศาสตร์ตรงนี้จะอยู่หน้าใหม่ฮะ สิ่งที่คณะราษฎรทำไว้คือประวัติศาสตร์เก่าที่สร้างความขัดแย้งของประเทศไทยมา85 ปีตราบจนถึงปัจจุบันแต่นี่คือประวัติศาสตร์ใหม่ ที่เกิดขึ้น จากคนรุ่นใหม่ความคิดใหม่ ที่เกิดความมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนและสยามยังคงอยู่ยั่งยืนยง ตลอดไป การหายไปของหลักหมุด ถือว่าเป็นการสิ้นสุดภารกิจและมีสิ่งใหม่ครับเป็นการสิ้นสุดภารกิจหรือยังยังนะ ยังมีสิ่งอื่นอีกในเชิงสัญลักษณ์ที่ต้องทำ เพื่อก้าวสู่การปฏิรูปที่ทุกฝ่ายทุกพรรคทุกพวกทุกสียอมรับมาแล้วไม่ใช่เหรือว่าต้องทำ และก็ต้องทำต่อไป และผมเชื่อว่าเราจะก้าวสู่การปฏิรูปประสบความสำเร็จให้ได้ ประชาชนคนธรรมดาจะช่วยรัฐบาล จะช่วยรัฐบาล เราคนไทยจะช่วยกัน60 กว่าล้านคนจะช่วยกัน ช่วยให้เกิดการปฏิรูปการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขอย่างสมบูรณ์ หลักหมุดที่หายไป วันนี้มันเป็นประวัติศาสตร์ และสิ่งที่เกิดขึ้นใหม่บนหลักหมุดบนคำพูดใหม่ๆวาทกรรมใหม่ๆอนาคตในวันนี้มันจะกลายเป็นอนาคต มันก็จะกลายเป็นประวัติศาสตร์ ที่คนรุ่นหลังๆจะจดจำคุณงามความดีของคนรุ่นนี้ต่างหากครับ ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนา สวัสดีครับ
เมื่อถึงเวลา ที่ฟ้าตั้งใจ เปลี่ยนพื้นดินไทย ให้กลายเป็นสีทองสิ่งที่เคยหวัง ก็คงได้สมปองนับจากวันนี้เหมือนได้มี ไฟส่องทาง
เราคงมีใคร ที่คอยมาแสนนานมาพาก้าวผ่าน ให้ไทยพ้นภัย ใครที่หวงแหนแผ่นดินของคนไทย นำไทยให้เป็นแดนศิวิไลของคนไทยตลอดกาล
อยู่เมืองศรีวิไลมาแต่กำเนิดบนประเทศไทยมีแต่ความสุขและความเข้าใจจะอยู่ที่ไหนไม่เหมือนบ้านเราอาจจะมีที่ใดที่ให้โอกาสมากมายเท่าใดก็อาจสนุกไม่นานเท่าไรแต่บทสุดท้ายแห่งลมหายใจคือบ้านเรา เมื่อฟ้าวันใหม่ สดใสนวลผ่อง สาดแสงเรืองรอง ส่องมายังพื้นดิน หมู่มวลนกร่าเริงโผบิน ทำมาหากินทุกชีวิตบนพื้นดินมีความหวัง
มองบนท้องฟ้า ก็มีแต่แสงดาวสกาวงดงาม ในยามค่ำคืน เดินบนพื้นดิน ก็มีแต่ได้ยิน แต่คำว่ารัก รักกัน
อยู่เมืองศรีวิไลมาแต่กำเนิดบนประเทศไทยมีแต่ความสุขและความเข้าใจจะอยู่ที่ไหนไม่เหมือนบ้านเราอาจจะมีที่ใดที่ให้โอกาสมากมายเท่าใดก็อาจสนุกไม่นานเท่าไรแต่บทสุดท้ายแห่งลมหายใจคือบ้านเรา อยู่เมืองศรีวิไลมาแต่กำเนิดบนประเทศไทยมีแต่ความสุขและความเข้าใจจะอยู่ที่ไหนไม่เหมือนบ้านเราอาจจะมีที่ใดที่ให้โอกาสมากมายเท่าใดก็อาจสนุกไม่นานเท่าไรแผ่นดินสุดท้ายแดนศรีวิไล ประเทศไทย
หลังจากชมมิวสิกวิดีโอแล้วนะครับอย่าลืมกด Subscribe นะฮะกดติดตามที่ใต้คลิปนะฮะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะฮะสำหรับท่านที่กดติดตามก็จะได้เป็นสมาชิกเพิ่มขึ้นนะฮะเราจะมีสมาชิกเพิ่มขึ้นนะพวกของหุ้นส่วนจะเป็นหุ้นส่วนร่วมกันนะครับ กดกระดิ่งเวลามีคลิปใหม่ๆก็จะมีสัญญาณเตือนไปยังโทรศัพท์มือถือท่านนะแล้วก็ยังมีคลิปที่น่าสนใจอีก2คลิปนะฮะที่จะให้ทุกท่านได้ชมในคลิปใหม่ๆก็กดคลิกก็สามารถเข้าชมได้เลยครับขอบคุณครับ